บัวขาวศึกษาทำอย่างไรจึงเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จมากสุดแห่งยุค บัวขาวบัญชาเมฆ ชื่อนี้ไม่มีใครในประเทศไม่รู้จักเขา เพราะต่อให้คุณไม่ติดตามวงการมวยไทย ก็ย่อมต้องเคยได้ยินชื่อหรือได้คุ้นหน้าผู้ชายคนนี้อยู่แล้ว ในวัยย่าง 38 ปี บัวขาวยังโลดแล่นอยู่บนสังเวียนผืนผ้าใบ ในฐานะนักชก พร้อมๆกับการเป็นเจ้าของอาณาจักรมวยไทย บัวขาววิลเลจ บนเนื้อที่กว่า 100 ไร่ รวมถึงมีงานด้านบันเทิง และเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอีกมากมาย คงไม่ใช่คำเขียนที่เกินเลยไปสักนิด หากจะบอกว่า บัวขาวคือไอคอนของนักมวยไทยยุคนี้อย่างแท้จริง เพราะเขามีครบทุกอย่างทั้งรางวัลความสำเร็จ ชื่อเสียงเงินทอง และความนิยมชมชอบที่แผ่กระจายไปไกลต่างแดน วันนี้จะมาถอดรหัสกันว่า บัวขาวสมบัติบัญชาเมฆจึงกลายเป็นนักมวยไทยที่ประสบความสำเร็จมากสุดในยุคปัจจุบัน ประสบความสำเร็จในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ผลงานบนเวที แต่ยังหมายถึงภาพรวมของการเป็นนักกีฬาอาชีพ ขอบคุณแหล่งที่มาเมนสแตน การฝึกซ้อมและระเบียบวินัย สิ่งที่คุณต้องมีคือประสบการณ์ ความอดทน และความขยันหมั่นเพียร ถ้ามีของพวกนี้ คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คำพูดของบัวขาวบัญชาเมฆที่ให้สัมภาษณ์กับ Time Out สะท้อนให้เห็นว่าปัจจัยความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับตัวเขา ล้วนเป็นผลจากความอดทน ขยันหมั่นเพียรที่สะสมมาเป็นระยะเวลาหลายปี บัวขาวมีพล็อตชีวิตที่ไม่แตกต่างกับนักมวยไทยอาชีพทั่วไป เขาเกิดและเติบโตในครอบครัวชาวนา ที่จังหวัดสุรินทร์ เริ่มต้นหัดชกมวยตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ก่อนย้ายมาอยู่ในค่ายป.ประมุขที่จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อตอนอายุ 15 ปี ช่วงอายุ 7-12 ปี บัวขาวผ่านการชกมาแล้วถึง 100 ครั้ง บัวขาวมีความใฝ่ฝันอยากชกมวยออกทีวีสักครั้งในชีวิต เขาคิดว่าหนทางเดียวที่จะช่วยให้เขาไปถึงเป้าหมายได้คือ ความตั้งใจในการฝึกซ้อม นั่นจึงทำให้บัวขาวเลือกที่จะหันหลังให้การศึกษาในระบบ มาโฟกัสกับการฝึกซ้อมอย่างจริงจัง เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของตนเอง และหาเวลาว่างเล่าเรียนกศน. ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยแทน ผลของการจริงจังกับช่วงเวลาฝึกซ้อมทำให้บัวขาวมีร่างกายที่แข็งแกร่ง พละกำลังที่แข็งแรง กลายเป็นจุดขายของเจ้าตัวที่เป็นมวยสไตล์บู๊ดุดัน เดินอัดเดินเบียดคู่ชก ซึ่งการชกในลักษณะนี้ต้องอาศัยร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์อย่างมาก เพื่อเดินหน้าเปิดเกมได้ตลอดทุกยก รวมถึงทนทานต่อความเจ็บปวดจากอาวุธมวยของคู่ต่อสู้ เขาเคยเปิดเผยว่า โปรแกรมการฝึกซ้อมของตนนั้นจะแบ่งออกเป็น 2 เบรก ช่วงเช้าตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 9 นาฬิกา และช่วงเย็นตั้งแต่ 3 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่ม เป็นประจำแทบทุกวัน หยุดแค่ 1 วันต่อสัปดาห์ ไม่เว้นแม้แต่ในช่วงที่เขาดังและมีชื่อเสียง บัวขาวยังยึดมั่นและเชื่อในการฝึกซ้อมอย่างจริงจัง สิ่งเหล่านั้นส่งผลให้บัวขาวสามารถยืนระยะได้นานกว่า นักมวยไทยในรุ่นราวคราวเดียว ที่ส่วนมากเลิกชกไปหมดแล้ว เพราะปกติหากเป็นนักมวยไทยอาชีพ สไตล์บู๊ดุดันแบบบัวขาว มักจะอยู่ในช่วงเวลาดีที่สุดของการชกได้ แค่อายุสัก 25-30 ปีเท่านั้น เพราะหลังจากนั้นสภาพร่างกายจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยนัก เนื่องจากการชกลักษณะนี้ต้องใช้ร่างกายและพละกำลังเยอะมาก จนทำให้นักมวยโรยราได้ง่ายกว่า นักมวยประเภทตั้งรับ สู้ด้วยเหลี่ยมเชิง และการอาศัยจังหวะสองเล่นคู่ต่อสู้ที่เรียกว่ามวยฝีมือ แต่สภาพร่างกายของบัวขาวในวัยพ้นเลข 3 ยังคงดูเฟิร์มและแข็งแรง เขาแทบไม่แสดงให้เห็นว่าสภาพร่างกายเขาโรยลาไปตามวัย ภาพจำของบัวขาวจึงยังคงเด่นชัดในฐานะนักมวยไทย ที่มีพละกำลังมหาศาล ชกได้ดุดัน ร่างกายทรหดอดทน ไม่ยอมแพ้ไม่ถอดใจ ต่อยสนุกถูกใจคนดู แม้อายุจะมากแล้วก็ตาม เคล็ดลับของผมก็คือซ้อมเยอะๆ คิดว่านี่เป็นสิ่งที่ผมทำ และทำจนสำเร็จมากกว่า มันเลยกลายเป็นรางวัลความสำเร็จของผม กล้าที่จะเติบโต อย่างไรก็ดี ชีวิตการเป็นนักมวยของบัวขาวบัญชาเมฆใช่ว่าจะมาถึงจุดนี้ด้วยความง่ายดาย เพราะครั้งหนึ่ง เขาเคยประสบปัญหา จนทำให้ตนเองมีความคิดอยากยุติอาชีพพ่อค้ากำปั้น แต่ทว่าเมื่อผ่านพ้นช่วงเวลานั้นมาได้ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนชีวิตที่ทำให้เขามีทรัพย์สินเงินทองและชื่อเสียงเพิ่มพูนมากขึ้น ย้อนกลับไปในช่วงปี 2012 บัวขาวตกเป็นข่าวดังคึกโครม เมื่อเจ้าตัวหายตัวไปจากค่ายเดิมป.ประมุข ก่อนจะปรากฏอยู่ที่บ้านเกิด พร้อมกับทำค่ายมวยของตนเอง โดยใช้นามสกุลบัญชาเมฆมาตั้งเป็นชื่อค่าย ก่อนจะมีการติดต่อนัดเจรจาส่วนแบ่งผลประโยชน์ใหม่กับทางค่ายเดิม การเจรจายืดเยื้อมาเป็นเวลาหลายเดือนถึงขั้นฟ้องร้องกันเป็นคดีความ จนทำให้บัวขาวเคยมีความคิดอยากจะเลิกชกมวย เนื่องจากตอนนั้นก็อายุ 30 ปีแล้ว กระทั่งมีการประสานจากหลายๆฝ่ายเพื่อจบปัญหานี้ ท้ายที่สุด บัวขาวได้เป็นอิสระจากค่ายป.ประมุข พร้อมเปลี่ยนชื่อในการชกมวยเป็นบัวขาวบัญชาเมฆ ที่เขาจะได้สามารถเลือกรับงาน บริหารจัดการสิทธิประโยชน์ และขยายธุรกิจค่ายมวยของตนเองได้อย่างเต็มที่ นั่นคือความแตกต่างระหว่างบัวขาวกับนักมวยไทยทั่วไป ที่แทบทั้งหมดล้วนมีสังกัด มีค่าย คอยทำหน้าที่ดูแลและแบ่งสิทธิประโยชน์นักมวยไทยอาชีพ จะมีหน้าที่แค่ฝึกซ้อม และขึ้นสังเวียนไปชก แต่สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของนักมวยยังเป็นทางค่าย โดยเรื่องค่าตัว งานจ้างต่างๆ รายได้ของนักมวย จะถูกแบ่งสัดส่วนในการค่ายตามตกลง เพื่อเป็นค่าบำรุงค่ายและผลประโยชน์ต่อตัวค่าย เนื่องจากต้นทุนค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทั้งสถานที่กินอยู่หลับนอน อาหารการกิน อาหารเสริม ค่าจ้างเทรนเนอร์ การดูแลทุกอย่าง ทางค่ายเป็นผู้ออกทั้งหมดอยู่แล้ว เมื่อนักมวยทำผลงาน มีรายได้จากค่าตัว ก็จะมีการแบ่งกันโดยปกติอยู่แล้ว ตามโครงสร้าง ไม่ใช่เรื่องเอาเปรียบกันแต่อย่างใด อันที่จริง ระบบค่ายมวยกับนักมวย ก็มีข้อดีที่แตกต่างกันออกไป เช่น นักมวยที่มีค่าย เขาก็ได้รับการฝึกสอนอย่างถูกวิธี มีผู้ใหญ่ที่คอยเจรจาหารายการให้ชกอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการดูแลต่างๆ เงินรางวัลอัดฉีดต่างๆ ไปจนถึงการต่อยอด เสนอนักมวยไปชกในรายการใหญ่ๆ ยกตัวอย่างค่าย PK แสนชัย ค่ายเพชรยินดี ค่ายจิตเมืองนนท์ที่มีการดูแลนักมวย และฝึกสอนนักมวยเป็นอย่างดี ก็ช่วยพัฒนาศักยภาพในนักชกเก่งขึ้น และมีชื่อเสียง ส่วนข้อดีของการแยกตัวออกมาเป็นนักชกเจ้านายตนเอง อันดับแรกคือเรื่องรายได้ที่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ประการต่อมาเขาสามารถใช้เงินจ้างคนที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านมาทำงานได้ เช่น เทรนเนอร์ โค้ชฟิตเนส ผู้จัดการส่วนตัวหรือทีมงานในค่าย และประการสุดท้ายคือ บัวขาวบัญชาเมฆ สามารถเลือกรายการชกได้อย่างที่ตนเองต้องการ เพราะอย่าลืมว่าในวัยอายุเลข 3 แล้ว การจะต่อยให้ใช้ร่างกายอย่างหักโหม ชกมวยไทย 5 ยกในประเทศนั้น เป็นสิ่งที่เสี่ยงเกินไป และให้ค่าตอบแทนได้น้อยกว่าที่ชกต่างประเทศ แต่ความเสี่ยงก็มีนั่นคือ การที่นักมวยคนนั้นต้องแบกรับต้นทุนค่าใช้จ่ายทั้งหมด และแบกรับความเสี่ยงในการทำธุรกิจเอง เรื่องร่างกาย ผมเตรียมตัววางแผนมานานหลายปีแล้ว ว่าจะดูแลร่างกายอย่างไร เพราะอายุก็มากขึ้น จึงต้องเลือกแต่รายการที่สำคัญเท่านั้น บัวขาวกล่าว สังเกตได้ว่า บัวขาวจะเลือกชกไฟท์ที่สามารถต่อยอดชื่อเสียง หรือโอกาสในการทำธุรกิจของเขาอาทิ การเซ็นสัญญาเข้าร่วมสังกัดคุนหลุนไฟท์ซึ่งเป็นองค์กรการต่อสู้เจ้าใหญ่ของประเทศจีน ทำให้คนจีนเริ่มหันมาสนใจบัวขาว ยิ่งเมื่อเขาได้ชกกับนักมวยระดับซุปเปอร์สตาร์ของจีนอย่างอี้หลง ก็ยิ่งทำให้ฐานแฟนคลับในต่างแดนของเขาเพิ่มขึ้นอีก นอกเหนือจากในญี่ปุ่นที่มีฐานเก่ามาจากสมัยที่บัวขาวชกรายการ K1 นี่ยังไม่รวมไฟท์ยิบย่อยที่เจ้าตัวชกกับนักชกจากยุโรป ก็ส่งผลให้บัวขาวเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ จนมีชาวต่างชาติติดตามเขาเป็นจำนวนมากในระดับเดียวกัน แสนชัย PK แสนชัยมวยไทย อีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์มวยไทยที่มีชื่อเสียงในระดับสากล ท้ายที่สุด บัวขาวก็เลือกต่อยอดทางธุรกิจ ด้วยการเปิดค่ายมวยผสมผสานการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ในชื่อบัวขาววิลเลจบนเนื้อที่กว่า 100 ไร่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับการตอบรับจากชาวต่างชาติจำนวนมาก และเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้นอกสังเวียนของเจ้าตัว ผมคิดว่าผมมาไกลเกินฝันที่อยากได้ออกทีวี สิ่งที่ตนได้ทำและเป็นความภาคภูมิใจคือ มีชาวต่างชาติที่ส่งจดหมายมาพยายามเขียนจดหมายภาษาไทยมาแบบตกๆหล่นๆ แต่มีความพยายามมาก พวกเขาเขียนจดหมายมาเป็นกองใหญ่ ว่าอยากรู้จักประเทศไทย อยากมาเมืองไทย อยากมาเรียนเมืองไทย ตรงนั้นผมรู้สึกว่าผมภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้คนต่างชาติอยากรู้จักประเทศไทยและมวยไทยครับ ผมดีใจที่คนเห็นผมเป็นผู้บุกเบิก เป็นตัวแทนคนที่ส่งเสริมมวยไทยและศิลปะต่างๆ นี่แหละยิ่งใหญ่กว่ารางวัลใดๆเลยครับ เป็นมากกว่านักกีฬา บัวขาววิลเลจจึงเป็นการต่อยอดธุรกิจที่ชาญฉลาดมากๆของเขา ลองคิดดูว่า หากคุณชื่นชอบหรือคลั่งไคล้นักกีฬาสักคนหนึ่ง มันจะดีแค่ไหนถ้าได้ตื่นตอนเช้ามาสัมผัสวิถีแบบบ้านๆ แบบที่คนพื้นบ้านประเทศนั้นอยู่ และได้ซ้อมกีฬาอยู่ยิมเดียวกับนักกีฬาคนโปรด บัวขาวทำให้แฟนคลับใกล้ชิดและมีประสบการณ์ร่วมกับเขาผ่านบัวขาววิลเลจ นั่นแสดงให้เห็นถึงวิธีคิดในการทำธุรกิจ และการวางตำแหน่งของตัวเองที่เป็นมากกว่าแค่นักกีฬา เพราะเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ต้องการตีตลาดธุรกิจให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แม้จะสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมจากกศน.แต่บัวขาวก็ให้ความสำคัญอย่างมากกับเรื่องการศึกษา เขามีปริญญาติดตัวถึง 3 ใบ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือปริญญาบริหารธุรกิจบัณฑิต คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ที่เขาเลือกเรียนสาขานี้ เพราะต้องการศึกษาเรื่องการบริหารธุรกิจอย่างจริงจัง ไม่เพียงเท่านั้น บัวขาวยังปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์ และรายการโทรทัศน์อยู่สม่ำเสมอด้วยคารม และทักษะสื่อสารที่ไม่แพ้นักแสดงคนใด เรียกว่ามีความเป็น entertainer อยู่ในตัว ทั้งบนเวทีและนอกสังเวียนทำให้ผู้คนชื่นชอบในตัวเขา นอกจากนี้ การปรากฏอยู่ในสื่อหลายๆ ครั้ง ยังทำให้ผู้คนในสังคมวงกว้างรู้จักเขา ต่อให้จะไม่เคยติดตามว่าบัวขาวชกกับใครชกที่ไหน แต่ก็จะมีความรู้สึกชอบชื่นชม หรือมองว่าบัวขาวเป็นนักมวยไทยที่เก่งและประสบความสำเร็จ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย แม้ว่าบัวขาวจะสร้างโอกาสให้ตัวเองจนมีรายได้ รายรับมากมายจากหลายๆ ช่องทาง ไม่ใช่แค่การชกมวย แต่เคล็ดลับสำคัญที่ยังทำให้เขามีเงินทองต่อยอดทำธุรกิจได้อีกเรื่อยๆ นั่นคือการที่เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย เขายังให้ความสำคัญกับเรื่องระเบียบวินัย การดูแลตัวเองให้ฟิตสมบูรณ์เสมอ เพื่อรักษาระยะเวลาในการชกมวยให้นานที่สุด ควบคู่กับการรักษาชื่อเสียง ภาพลักษณ์ และมองหาโอกาสใหม่ๆ นอกสังเวียนเพื่อต่อยอดรายได้ และมูลค่าให้ตัวเขาเพิ่มขึ้นทุกวัน แม้ต่อให้ถึงวันที่เขาเลิกชกก็ตาม ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ